วันนี้อยากจะหนุนใจพี่น้องในพระวจนะคำของพระเจ้านะครับ ในเรื่องของการที่เราจะมีความเชื่อที่มั่นคงได้อย่างไร อยากจะแบ่งปันในเรื่องของการที่เราจะมีความเชื่อที่มั่นคงได้อย่างไรครับเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าความเชื่อเป็นสิ่งที่สำคัญมากถ้าไม่มีความเชื่อเนี่ย ไม่สามารถที่จะเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าได้เลย ถ้าไม่มีความเชื่อจริงๆเราไม่ได้รับความรอดด้วยซ้ำไปใช่ไหมครับแต่นะครับเมื่อ เราเดินกับพระเจ้าด้วยความเชื่อนะครับ หลายคน มีความรู้สึกว่าโอ้ความเชื่อมันเป็นเรื่องยากมันเป็นเรื่องลำบากเหลือเกินนะครับที่ต้องมีความเชื่อมีความเชื่อนะครับที่จะก่อนจะเห็นอะไรต้องเชื่อนะครับ จนหลายคนรู้สึกบางครั้งหมดความเชื่อแล้วก็ยอมแพ้ในบางเรื่องบางด้านไปแล้ว หากพี่น้องกำลังเป็นคนที่อยากจะพัฒนาความเชื่อขึ้นข่าวดีวันนี้ถ้อยคำของพระเจ้าพระวจนะมีคำตอบให้กับพี่น้องแน่นะครับว่า จริงๆแล้วนะครับความเชื่อเนี่ย เอ่อไม่ได้ก่อขึ้น จากความเชื่อ หลายคนอาจจะงงนะครับ ความเชื่อเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่ต้นเหตุนะครับความเชื่อมันไม่ได้เกิดโดยการที่เราพยายามจดจ่อที่ความเชื่อแล้วความเชื่อจะเกิดขึ้น หลายคนบอกว่า ฉันเชื่อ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 มันไม่ใช่แบบนี้นะครับที่ทำให้เรามีความเชื่อเกิดขึ้น ไม่ใช่การที่บอกว่าเราพยายามจะเชื่อพยายามจะเชื่อเราจะเชื่อเราจะเชื่อ เราจะทำให้ความเชื่อเกิดขึ้นนะครับ จริงๆความเชื่อไม่ใช่ต้นเหตุแต่ความเชื่อเป็นผลลัพธ์ ความเชื่อเป็นผลลัพธ์ของการที่เราจดจ่อหรือเราเพ่งความคิดของเราเนี่ยไปที่บางสิ่ง นั้นความเชื่อเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นผลลัพธ์หรือเป็นการตอบสนอง เป็นการตอบสนองที่เราได้เห็นหรือได้เข้าใจในบางสิ่งที่ผมจะพูดในวันนี้เราจะทำให้พี่น้องเนี่ยมีความเชื่อเมื่อพี่น้องเพ่งความสนใจหรือจดจ่อสิ่งที่ถูกต้อง ที่ผมจะบอกความเชื่อจะเกิดขึ้นจากในหัวใจของเรานะครับ ดังนั้นความเชื่อเนี่ย สำคัญมาก ยิ่งเรามีเดินกับพระเจ้าด้วยความเชื่อมากเท่าไหร่ ชีวิตของเราก็ยิ่งเกิดผล มากเท่านั้น เราต้องมีความเชื่อในการเดินกับพระเจ้า เราต้องมีความเชื่อในการดำเนินชีวิตอย่างคนของพระเจ้า ยิ่งความเชื่อทำงานในใจเรามากเท่าใดนะครับ เราจะยิ่งอยู่เหนือ หรือพ้นจากความเสื่อมโทรมของโลกนี้ และเราจะเห็นว่าพรแห่งการไถ่ยิ่งปรากฏมากยิ่งขึ้น ในทุกด้านในทุกมิติในชีวิตของเราความเชื่อจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมาก แต่เราจะดำเนินด้วยความเชื่อได้อย่างไรถ้าเราไม่จดจ่อที่ความเชื่อ แล้วเราจะไปจดจ่อที่อะไรล่ะที่จะทำให้เรามีความเชื่อนะครับ ผมรับประกันเลยพี่น้องถ้าพี่น้องได้ฟังถ้อยคำของเจ้านะครับและพี่น้อง ดำเนินตามนี้นะครับความเชื่อพี่น้องจะมั่นคงอย่างแน่นอนนะครับประการแรกนะครับถ้าเราอยากจะมีความเชื่อนะครับ ที่มั่นคง ประการที่หนึ่งก็คือเราต้อง จดจ่อที่ความรักที่สมบูรณ์แบบเจ้า จดจ่อที่ความรักที่สมบูรณ์แบบของพระเจ้า ยิ่ง คุณจดจ่ออยู่ในความรักที่สมบูรณ์แบบของพระเจ้ามากเท่าไหร่นะความเชื่อจะยิ่งเกิดมากขึ้นในหัวใจเท่านั้น กาลาเทียบทที่ห้าข้อที่หกครับ กาลาเทียบทที่ห้าข้อที่หก เพราะว่าในพระเยซูคริสต์นั้นการรับพิธีเข้าสุนัต หาเกิดประโยชน์ไม่แต่ความเชื่อซึ่งแสดงกิจเป็นความรักนั้นสำคัญ ในฉบับแปลนะครับ ตรงนี้เนี่ยภาษาไทยอ่านจะงงหน่อยครับความเชื่อที่ เป็นกิจทำด้วยความรักนั้นสำคัญนะแต่ในฉบับแปลจะบอกว่าความเชื่อเนี่ย ถูกเปิดใช้งานหรือความเชื่อเนี่ยออกฤทธิ์ ความเชื่อมีชีวิตความเชื่อมีพลัง หรือพูดง่ายๆว่าความเชื่อเนี่ยจะทำงานผ่านทางความรัก ผ่านทางความรัก พี่น้องนึกง่ายๆความเชื่อจริงๆอ่ะมีพลังมากนะ มันเหมือนกับเครื่องยนต์ ของรถยนต์อ่ะ รถยนต์ที่แรงๆมากเนี่ยเขามีเครื่องยนต์ครับเจ็ดร้อย เก้าร้อยแรงม้านะครับแต่รู้ไหมครับว่าเครื่องยนต์เหล่านั้นน่ะจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะ ถ้าไม่มีแบตเตอรี่ที่จะสตาร์ทเครื่องยนต์ได้ ความรักเป็นเหมือนกับแบตเตอรี่ ที่ทำให้สามารถสตาร์ทความเชื่อให้ติดได้ให้เครื่องยนต์ไม่งั้นพี่น้องก็จะ มีโอ้โห รถที่แรงมากนะแต่พี่น้องต้องลากรถนั้นไปด้วยตัวพี่น้องเองเพราะไม่มีความรักที่มาสตาร์ทให้ความเชื่อติดได้ ฉะนั้นความเชื่อไม่ได้เกิดโดยการพยายามไปจดจ่อที่ความเชื่อแต่ความเชื่อเกิดขึ้นเมื่อเราจดจ่อไปที่ความรักที่สมบูรณ์แบบของพระเจ้า จะทำให้พี่น้องนั้นเกิดความเชื่อนะครับยิ่งเราได้รับการเปิดเผยสำแดง ให้เห็น มิติความรักของพระเจ้าที่สมบูรณ์แบบมากเท่าไหร่นะครับความเชื่อจะออกฤทธิ์ในชีวิตของเรามากเท่านั้น นะครับความเชื่อจะให้พลังเรามากเท่าที่เรา จดจ่อหรือเราเห็นหรือเข้าใจในความรักของพระเจ้าครับในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามข้อสิบสาม หนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามข้อสิบสามดังนั้นจึงตั้งอยู่สามสิ่งคือความเชื่อความหวังและความรักแต่ความรักนั้นใหญ่ที่สุด ทั้งสามสิ่งนี้ ล้วนสำคัญทั้งหมดนะครับ แต่เราสังเกตนะครับความรักสำคัญที่สุด หรือพูดง่ายๆว่าความรักอันดับที่หนึ่ง ความรักคืออันดับที่หนึ่งพี่น้องลองคิดนะครับถ้าไม่มีความรักของพระเจ้าที่รักเราที่มาสำแดงมายอมตายเพื่อเรา เราไม่สามารถมีความเชื่อได้เลย ถูกไหมครับ ถ้าไม่มีความรักของพระเจ้าก่อน เราจะไปเชื่อที่อะไร ถ้าไม่มีความรักของพระเจ้าที่สำแดงต่อเราก่อน พวกเราจะไปตั้งความหวังไว้ที่อะไรครับ เห็นไหมครับว่าความเชื่อและความหวังเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้น เมื่อเราพยายามจดจ่อว่าฉันจะมีความเชื่อฉันจะหวังและฉันจะไว้วางใจนะครับฉันจะเชื่อฉันจะเชื่อฉันจะหวังฉันจะรอคอย แต่ความเชื่อเนี่ยเกิดขึ้น เพราะเรามุ่งความสนใจไปที่ความรักของพระเจ้าที่ทรงมีต่อเรา เป็นความรักที่สมบูรณ์แบบ นะครับดังนั้นประการที่หนึ่งถ้าพี่น้องอยากมีความเชื่อที่มั่นคงให้จดจ่อไปที่ความรักที่สมบูรณ์แบบเจ้า ครับและความรักนี่แหละจะจุดประกายให้พี่น้องนั้นเกิดความ เชื่อและความหวังขึ้นในหัวใจ เพราะความเหตุความรักของพระเจ้าความเชื่อไม่ใช่เหตุความหวังไม่ใช่เหตุแต่ความรักต่างหากเป็นเหตุ เป็นเหตุที่สำแดงให้เกิดผลความเชื่อในหัวใจของเราเกิดผลความหวังในหัวใจของเรา ดังนั้นพี่น้องในวันนี้จดจ่อไปที่ ความรักของพระเจ้า ประการที่สองนะครับ เมื่อเราจดจ่อไปที่ความรักเนี่ยพระคัมภีร์สอนเราอีกสิ่งคือให้เราอาศัยอยู่ในความรัก ที่สมบูรณ์แบบของพระเจ้า อาศัยอยู่ในความรักที่สมบูรณ์แบบของพระเจ้า ในหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อสิบแปดนะครับพระธรรมหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อสิบแปด ในความรักนั้นไม่มีความกลัวแต่ความรักที่สมบูรณ์นั้นได้ขจัดความกลัวเสียเพราะความกลัวเข้ากับการลงโทษและผู้ที่มีความกลัว ก็ยังไม่มีความรักที่สมบูรณ์ เห็นไหมครับพระคัมภีร์บอกว่าถ้าเราอาศัยอยู่ในความรักที่สมบูรณ์แบบของพระเจ้า ความกลัวจะสูญสิ้นไป อะไรที่ตรงข้ามกับความเชื่อครับ ก็คือความกลัว ถ้าพี่น้องกลัว เราก็ไม่ได้อาศัยอยู่ในความรักที่สมบูรณ์แบบเพราะความรักที่สมบูรณ์จะขจัดความกลัวออกไปเมื่อความกลัวออกไป ความเชื่อจะทำงานในชีวิตของเรา สาเหตุที่เราไม่เชื่อเพราะเรามีความกลัวอยู่ในชีวิตในด้านเหล่านั้นเรากลัวว่าพระเจ้าจะไม่ช่วยเรากลัวว่าสิ่งร้ายๆจะเกิดขึ้น นะครับ ดังนั้นความรักที่สมบูรณ์แบบของพระเจ้าจะขับไล่ความกลัวให้ออกจากหัวใจแล้วความเชื่อจะสำแดงเดชในชีวิตของเราครับ ส่วนคนที่ยังมีความกลัวอยู่ ความเชื่อเขาจะไม่ทำงาน เพราะความเชื่อจะไม่ทำงาน ด้วยความกลัวแต่ความเชื่อ ออกฤทธิ์เปิดใช้งานหรือทำงานด้วยความรัก ดังนั้นคนที่ยังมีความกลัวเนี่ยเป็นไปได้ว่า ได้หลงลืมความรัก หลงลืมความรักที่สมบูรณ์แบบของพระเจ้าไปเสียแล้ว เราล่วงหล่นในความรักเมื่อเราอยู่ในความกลัว ดังนั้น จิตสำนึกของคนที่กลัวคือเป็นจิตสำนึก ของคนที่ไม่ได้มีจิตสำนึก ว่าเราเป็นบุตรที่รักของพระเจ้า ถ้าเราตระหนักว่าเรามีจิตสำนึกของการที่เราเป็นบุตรของพระเจ้าผู้สูงสุด เราเป็นบุตรที่พระองค์ทรงรักและหวงแหนมาก ไม่มีทางที่เราจะมีความกลัว เราจะ วางใจในพระบิดาของเราที่จะดูแลเรา เพราะเราเป็นบุตรที่รักของพระองค์พระองค์รักเรามาก รักเรามาก ดังนั้นเมื่อเราลืมความรักของพระเจ้า ความกลัวจะแทรกเข้ามานะมันจะซึมเข้ามา ในชีวิตของคริสเตียนที่หลงลืมความรักของพระเจ้าไปเขาจะมีความกลัวจะออกฤทธิ์ในชีวิตของเขาครับ แต่ เมื่อเรากลับมาพัก อาศัยอยู่ในความรักของพระเจ้า เมื่อเราหันกลับมาพักอยู่ในรัก นะอยู่ใน อ้อมอกอยู่ในพระคุณของพระเจ้าความเชื่อจะกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นถ้า เรามีความกลัววันนี้กลับมาอาศัยอยู่ในความรักของพระเจ้ากลับมาอยู่ในโล่กำบังเข้มแข็งของเรา กลับมาอยู่ในพระคุณของพระเจ้า ที่ที่พี่น้องจะไม่ต้องกลัวอะไร เรามีพระเจ้าที่สถิตอยู่กับเรา อาศัยอยู่ในความรักของพระเจ้าเอเฟซัสบทที่สามข้อสิบเจ็ด เอเฟซัสบทที่สามข้อสิบเจ็ด เมื่อพระคริสต์ทรงสถิตในใจท่านทางความเชื่อ เพื่อว่าเมื่อท่านวางรากลงมั่นคงในความรักแล้ว ท่านจะสามารถหยั่งรู้พร้อมกับธรรมิกชนทั้งหมด ถึงความกว้างความยาวความสูงความลึก คือซาบซึ้งในความรักของพระคริสต์ซึ่งเกินความรู้ เพื่อท่านจะได้รับความบริบูรณ์ของพระเจ้าอย่างเต็มเปี่ยม เห็นไหมครับมันเริ่มที่อะไรครับ เริ่มที่วางรากลงมั่นคงในความรัก แล้วจะเกิดความเชื่อที่จะนำความบริบูรณ์อย่างเต็มเปี่ยมของพระเจ้าเข้ามาในชีวิต เมื่อเรา หยั่งถึงความกว้างความยาวความสูงในความรักของพระเจ้าคือการที่เราได้อาศัยในความรักของพระเจ้าเนี่ยจะทำให้ความบริบูรณ์อย่างเต็มเปี่ยม ได้เข้ามาในชีวิตของเราดังนั้นจากพระคัมภีร์ข้อนี้เราจึงไม่ควรรู้จักพระเจ้าแค่ผิวเผิน หลายคนเป็นคริสเตียนแบบผิวเผิน นะอ่านพระคัมภีร์แบบผิวเผิน อธิษฐานแบบผิวเผินใช้ชีวิตแบบผิวเผินกับพระเจ้า ไม่ได้ลงรากลึกในความรักของพระเจ้ามีมิติที่ สูงเกินความรู้ ที่เราจะรู้จักกับพระเจ้าได้และพระองค์เปิดเผยสิ่งเหล่านี้ได้ผ่านทางพระวิญญาณของพระเจ้า ดังนั้น คนที่ผิวเผินกับพระเจ้าเนี่ย วันหนึ่งก็จะสงสัยพระเจ้าถูก จะมีความสงสัยเกิดขึ้นในว่าพระเจ้ารักเราหรือเปล่า เขาไม่ได้หยั่งรากลึกในความรักของพระเจ้าเขาคิดว่าความรักของพระเจ้า มีขึ้นมีลง เดี๋ยวพระเจ้ารักเดี๋ยวพระเจ้าไม่รัก พระเจ้าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าครับวันนี้รักวันนี้ไม่รักทำตัวไม่ดีไม่รัก รักไม่รัก ความเชื่อเขาก็ขึ้นลงตามนั้นนะที่เขาเชื่อ ดังนั้นพี่น้องวันนี้ถ้าเราเข้าใจในความสมบูรณ์แบบในความรักของพระเจ้าเนี่ย เมื่อเราเข้าไปหยั่งรากไปก่อร่างสร้างขึ้นในความรักของพระเจ้า นะครับความเชื่อเราจะคงเส้นคงวาเพราะความรักของพระเจ้าไม่เคยลดน้อยลงเลย พระองค์รักเราอย่างมั่นคง นะความดีความซื่อตรงของพระองค์ มั่นคง ถ้าเราเอาเนี่ย ความจดจ่อเราไปที่ความรักของพระเจ้าก็จะทำให้ความเชื่อของเรานั้นมั่นคงเหมือนกับความรักของพระองค์ที่มั่นคงในชีวิตของเรานะ หนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อสิบหก หนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อสิบหก ฉะนั้นเราจึงรู้และเชื่อในความรักที่พระเจ้าทรงมีต่อเรา ตรงนี้เขาบอกว่าไม่ใช่ว่าเรารักพระเจ้าแต่เชื่อในความรักที่ พระเจ้าทรงมีต่อเรา พระเจ้าทรงเป็นความรัก จริงๆอายุของความรักเนี่ยเท่ากับอายุของพระเจ้า ไม่มีจุดเริ่มต้นไม่มีที่สิ้นสุด เพราะพระองค์ทรงเป็นความรัก ความรักเกิดมาพร้อมกับพระเจ้าพระเจ้าเป็นความรักนะพระองค์รักเราอย่างไม่มีเงื่อนไข รักเราอย่างไม่มีที่สิ้นสุดครับ ผู้และผู้ใดที่อยู่ในความรักก็อยู่ในพระเจ้า และพระเจ้าก็ทรงสถิตอยู่ในผู้นั้น เห็นไหมครับว่าถ้าเราจะอาศัยอยู่ในความรักของพระเจ้า เราจดจ่อไปที่ความรักของพระเจ้า เราก็อาศัยอยู่ในพระเจ้าและพระเจ้าก็มาสถิตอยู่ในเรา นี่คือความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันที่เกิดขึ้นผ่านการจดจ่อที่ความรักที่สมบูรณ์แบบพระเจ้า ดังนั้นการใช้เวลากับพระเจ้าเนี่ยมันมีพลังมากพี่น้อง นะครับการที่เราได้ใคร่ครวญถึงความรักของพระเจ้าเนี่ย มีความหมายมากสำหรับคริสเตียนที่เราได้ระลึกได้ใคร่ครวญถึงความรักของพระเจ้าเมื่อเราตื่นขึ้นในเวลาเช้า วินาทีที่เราลืมตาขึ้นมา ให้เริ่มใคร่ครวญคิดว่า พระเจ้ารักเราขนาดไหน มันมากสักเท่าใดในความรักของพระองค์ที่พระองค์ ยอมลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ที่มีความจำกัดบังเกิดอย่างต้อยต่ำพระองค์เต็มใจอยู่ในสภาพของมนุษย์ เพื่อที่จะสามารถไถ่เรา พี่น้องใคร่ครวญถึงสิ่งที่พระคริสต์ทำใคร่ครวญถึงความรักของพระคริสต์ที่ทรงสำแดงต่อเรา พี่น้องจะสัมผัส นะถึง ความรักของพระเจ้าและความเชื่อในหัวใจจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเมื่อเราจดจ่อเมื่อเราอาศัยอยู่ในความรักของพระเจ้าและประการสุดท้ายนะครับ เมื่อเราจดจ่อและเข้าไปอาศัยอยู่ในความรักของพระเจ้าผ่านการที่เรา ใช้เวลาใคร่ครวญนะครับผ่านการที่เรา ระลึกนะครับขอพระเจ้าสำแดงให้เราอยากลากลึกลงในความรักก่อร่างสร้างขึ้นในความรักและสิ่งสุดท้ายก็คือ ผูกพันอยู่ในความรักที่สมบูรณ์แบบของพระเจ้า เราต้องผูกพัน ไม่เพียงจดจ่อไม่เพียงแค่ไปอาศัยเราต้องผูกพันกับพระองค์ด้วยความรัก โรมบทที่ห้าข้อที่ห้า โรมบทที่ห้าข้อที่ห้าและความหวัง ใจมิได้ทำให้เกิดความเสียใจเพราะผิดหวังเพราะเหตุความรักของพระเจ้าได้หลั่งไหลเข้าสู่จิตใจของเรา โดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งพระองค์ ประทานให้แก่เราแล้ว เราไม่จำเป็นต้องขอความรักพระเจ้า พระองค์ประทานให้แก่เราแล้วความรักของพระเจ้าหลั่งไหลเข้าสู่จิตใจเรา ผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับคริสตจักรของพระเจ้าลองคิดเรื่องนี้ครับอะไรเป็นสิ่งแรกที่พระวิญญาณบริสุทธิ์เปิดเผย ครับ คำตอบอยู่ที่นี่ครับ ความรักของพระเจ้าหลั่งไหลเข้าสู่จิตใจของเราผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ พันธกิจของพระวิญญาณคือสำแดงความรักของพระเจ้าที่มีต่อท่านที่มีต่อผม ครับนี่คือพันธกิจของพระวิญญาณนะครับเพื่อที่เราจะมีประสบการณ์ นี่คือเหตุผลสำคัญว่าทำไมชีวิตคริสเตียนต้องดำเนินชีวิตกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ เพราะพระวิญญาณจะสำแดงให้เราได้ลึกในความรักของพระเจ้าสำแดงให้เราเห็นว่าความรักของพระเจ้าเข้ามาแล้วไม่ต้องขออีกแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องทำคือกระพือความรักเนี้ยให้มันลุกโชติช่วงในหัวใจของเรา เพราะความรักอยู่ในใจเราอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องขอพระเจ้า พระวิญญาณนำมา หลั่งไหลเข้าสู่จิตใจของเราแล้ว นี่คือ เหตุผลที่จะทำให้ เราต้องพึ่งพระวิญญาณ ในทุกๆวันครับในการที่เรานั้นจะมีความรัก รู้รู้จักเข้าใจความรักที่สมบูรณ์เจ้า มันก็จะเป็นเหมือนกับ บทเพลงสดุดีบทที่เก้าสิบเอ็ดนะครับถ้า เราอาศัยอยู่ในที่กำบังขององค์ผู้สูงสุดเราอยู่ในร่มเงา ขององค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์นะครับพระคัมภีร์ว่าท่านจะไม่ต้องกลัวเลย เราไม่ต้องกลัวความสยดสยองในเวลากลางคืนไม่ต้องกลัวว่าจะถูกใครไล่ล่า นะครับแม้พันคนจะล้มลงหมื่นคนจะล้มลงแต่ภัยนั้นจะไม่มาใกล้เรา ถ้าเราอาศัยอยู่ในความรักของพระเจ้าเราให้พระเจ้าเป็นที่ลี้ภัยเราให้พระเจ้าเป็นที่อยู่อาศัยนะครับพระองค์จะรับสั่งทูตสวรรค์ ทูตสวรรค์ ในเรื่องของเราเราแวดระวังเราไว้นะครับ ทาสของพระเจ้าจะประ ประคองชูเราไว้ นะครับเราจะเหยียบสิงห์และงูเห่านะครับข้อสิบสี่บอกในสดุดีบทเก้าสิบเอ็ดบอกว่าเพราะว่าเขาผูกพันกับเราด้วยความรัก ถ้าเราผูกพันกับพระเจ้าด้วยความรักพระเจ้าจะช่วยกู้เราจะมีความเชื่อเรื่องการปกป้องของพระเจ้าเราจะมีความเชื่อเมื่อเรารู้จักนามของพระองค์รู้จักว่าพระองค์เป็นใครและพระองค์ทำอะไรและพระองค์รักเรามากขนาดไหน และสุดท้ายในตอนท้ายๆบอกเราจะอิ่มด้วยของดีและชีวิตที่ยืนยาว และพระเจ้าจะสำแดงความรอดในทุกมิติชีวิตของเรา พระคัมภีร์ข้อสุดท้ายนะครับในยอห์นบทที่สิบห้าข้อที่เก้า ยอห์นบทที่สิบห้าข้อที่เก้า พระบิดาทรงรักเราฉันใด เราก็รักท่านทั้งหลายฉันนั้นนี่คำพูดขององค์พระเยซูคริสต์นะครับ พระเยซูบอกว่าพระบิดารัก พระองค์ ฉันใดพระองค์ก็รักเราทั้งหลายฉันนั้น จงยึดมั่นอยู่ในความรักของเรา นี่คือการที่ผูกพันกับพระเจ้าคือการที่เรายึดมั่นอยู่ในความรักที่พระองค์สำแดงเราแล้วว่า พูดง่ายๆครับ พระบิดา รักพระเยซูอย่างไร ครับ ความรักนั้นเป็นความรักที่พระเยซูรักเราอย่างนั้น แสดงว่าพระบิดาก็รักเราเท่ากับที่รักพระเยซู เมื่อเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระองค์นี่เป็นถ้อยคำนะครับที่พระองค์ได้ บอกเราในวันนี้ในเช้านี้นะครับว่าอย่าลืมความรักนี้ของพระเจ้าพระบิดาที่รักเรามากจนประทานพระบุตรองค์เดียวให้กับเรา องค์ประทานพระบุตรคือประทานทุกสิ่งให้กับเรา ทุกสิ่งที่พระองค์มีอยู่ในพระบุตร พี่น้องอย่าเป็นเพียงแค่คนที่ฟังถึงความรักของพระเจ้า แล้วก็ฟังแค่เช้านี้แล้วตลอดทั้งวันก็ลืมไปเลยในความรักที่พระเจ้ารักท่าน นั่นเป็นเหตุผลที่ความเชื่อของเราไม่มั่นคงนั่นเป็นเหตุผลที่ความเชื่อเราขึ้นขึ้นลงลง เพราะเราไม่ได้จดจ่อที่ความรักเราไม่ได้อาศัยอยู่ในความรักของพระเจ้า เราไม่ได้เข้าสถิต ในการทรงสถิตของพระเจ้าเราไม่ได้คิดถึงเราไม่ได้ใคร่ครวญเราไม่ได้ลึกถึง ความรักนี้อยู่เสมอเป็นเหตุทำให้ความเชื่อของเรานั้นไม่มั่นคงนะครับอย่างนั้น ทุกๆวันพี่น้อง ขอบคุณพระเจ้าที่ พระองค์ไม่เคยหยุดรักเราเลย ไม่มีเวลาไหนที่พระเจ้าหยุดรักเรา พระองค์รักเราทุกเวลานะครับขอบคุณความรักที่สมบูรณ์แบบของพระองค์ที่มีให้กับเราเสมอให้มีให้กับครอบครัวเรา ถ้าพี่น้องจดจ่อสิ่งเหล่านี้อาศัยอยู่ในสิ่งเหล่านี้ผูกพันอยู่ในความรัก ตามถ้อยคำของพระเจ้าเหล่านี้นะไม่ต้องไปพยายามบอกตัวเองว่าฉันจะเชื่อฉันจะเชื่อฉันจะเชื่อนะครับไม่ต้องมอง ถ้าฉันไม่เชื่อ โอ้ฉันพระเจ้าคงทำอะไรชีวิตฉันไม่ได้นะครับ ฉันต้องมีความเชื่อยิ่งใหญ่ แน่นอนนะครับสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราควรรู้แต่ไม่ใช่สิ่งที่เราควรจดจ่อ สิ่งที่เราควรจดจ่อคือ จดจ่อจมอยู่อาศัยอยู่ในความรักพระเจ้าแล้วเราจะมีความเชื่อที่ยิ่งใหญ่ขึ้นความเชื่อจะเกิดในใจเราเมื่อเราเห็น ว่าพระเจ้ารักเรามากขนาดเมื่อเราเข้าใจว่าพระเจ้า หวงแหนเราขนาดไหนนะครับ เหมือนกับยอห์นนะครับยอห์นบอกในพระคัมภีร์หนึ่งยอห์นสองยอห์นสามยอห์นว่า เขาเป็น สาวกที่พระองค์ทรงรัก ไม่ได้หมายความว่า พระเยซูไม่ได้รักสาวกคนอื่นแต่หมายความว่ายอห์นกำลังฝึกตัวเองที่จะจดจ่อว่าเขาเป็นคนที่พระเจ้ารักจดจ่ออยู่ในความรักอาศัยอยู่ในความรักยอห์นพยายามผูกพันกับพระเจ้าด้วยความรักเขาจึงเรียกว่าเขา เป็นสาวกที่พระองค์ทรงรักเราก็ต้องเรียกตัวเราเองนะครับว่าเราเป็นบุตร ของพระเจ้าผู้สูงสุดเป็นบุตรที่พระเจ้าทรงรักหวงแหนแล้วพี่น้องจะมีความเชื่ออย่างแน่นอนครับ มันเป็นการจดจ่อมันเหมือนกับแว่นขยายอะ เมื่อพี่น้อง เอาแว่นนี้นะครับแว่นขยายไปรวมแสงครับมันจะมีพลังแล้วมันสามารถจุดไฟติดได้ ถ้าเราจดจ่อในสิ่งที่ถูกต้องถ้าเรามุ่งความสนใจไปที่ความรักของพระเจ้าเราจะมีความ เอ่อเขาเรียกว่าความร้อน เล่าร้อนในความรักของพระเจ้านะครับเราจะกระตือรือร้นในความรักของพระเจ้าแล้วเราจะมีความเชื่อและผลแห่งความเชื่อเนี่ยจะทำให้เราออกไปรับใช้พระเจ้าออกไปสำแดงความดีของพระเจ้าออกไปสำแดงความรักของพระเจ้านะครับ เพราะนั้นพระเจ้าสถิตอยู่ในเราแล้วอย่าลืมสิ่งนี้แค่นั้นเองครับและกระพือสิ่งนี้ให้มันลุกลุกชวดช่วงในใจของเราแล้วเราจะมีประสบการณ์ ในความรักของพระเจ้าความเชื่อจะทำงานความเชื่อจะออกฤทธิ์นะความเชื่อจะสำแดงเดช เมื่อเรามุ่งความสนใจความคิดของเราไปที่การที่ใคร่ครวญคิดถึงจดจ่อความรักของพระเจ้าที่มีต่อเราว่ามากขนาด และความเชื่อของท่านจะมั่นคงแน่นอน เอเมนไหมครับ ให้เราอธิษฐานสุดท้ายนี้ด้วยกันนะครับขอให้เราที่จะ จดจ่ออาศัยและก็ผูกพันอยู่ในความรักที่ดีงามของพระเจ้า ที่เรานั้นจะ อยู่ในร่มเงา ขององค์ผู้ทรงอิทธิฤทธิ์อยู่ในพระคุณของพระเจ้าด้วยกันนะครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้านี้ที่เรามีโอกาสได้มาใช้เวลาร่วมกัน ในการ เรียนรู้ในการอธิษฐานในการนมัสการ ขอพระเจ้าให้เราที่จะ มี ตาใจที่สว่างขึ้นที่เราถึงจะยังลากลึกลงในความรัก รู้ถึงความกว้างความยาวความสูงในความรักของพระเจ้าขอ ให้ความรักของพระเจ้านั้น ทำให้ความเชื่อของเรานั้นถูกจุดขึ้นที่ความจริงของพระเจ้าสติปัญญาตามถ้อยคำของพระเจ้าจะ ให้ฤทธิ์เดชให้พลังกับเราผ่านความเชื่อในความรักของพระเจ้าขอพระเจ้าให้เราได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่ด้วยความเชื่อของพระองค์ขอพระเจ้าที่เราจะเห็นความเชื่อสำแดงเดช ผ่านการที่เรานั้นอาศัยอยู่ในความรักของพระเจ้าเสมอไปขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนในเช้านี้ที่จะใคร่ครวญและลึกถึงจดจำความรักของพระเจ้าและให้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพระเจ้า
อาเมน